สวัสดีครับวันนี้ Closer Cancer ของเรานะครับก็ยังอยู่กับท่านอาจารย์ประพิมพาน อำพันทรัพย์นะครับอายุรแพทย์โรคทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลไทยนครินทร์นะครับวันนี้ก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับมะเร็งตับเช่นเคยนะครับแต่ว่าจะลึกแล้วก็แน่นอนมีข้อมูลดีๆอย่างไงนะครับก็ต้องเรียนเชิญอาจารย์เลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์
อืม สวัสดีค่ะอาจารย์เจอกันอีกแล้วค่ะ
ค่อนข้างเป็นที่แน่นอนครับเวลาเรานึกถึงอาจารย์เวลาเจออาจารย์เนี่ย
อืม
ตับเราจะแข็งแรงขึ้นมาทันที
ได้ค่ะ
จะมีข้อมูลดีๆแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อย่างแน่นอนนะครับทีนี้วันนี้ครับอาจารย์วันนี้มี
อืม ค่ะ ยินดีค่ะ อืม
เรียกว่า policy ใหญ่ของประเทศและจะต้องลดมะเร็งตับ
อืม ใช่ค่ะปีนี้ ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนสาเหตุจริงๆเนี่ยอ้วนก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
อืม อ่า
แต่สาเหตุที่มากที่สุดของคนไทยอยากให้อาจารย์เท้าความตรงนี้นิดนึงแล้วก็อยากให้อาจารย์เน้นย้ำจริงๆว่า
อืม อืม
สาเหตุเนี้ยมันรุนแรงแค่ไหนอาจารย์
แล้วก็ยินดีมากเลยที่ได้มาให้ความรู้วันนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้มะเร็งตับเนี่ยมีเป็นมะเร็งที่ทำให้เกิดอันดับอันตาย
ครับผม
อันดับ2ทั่วโลกแล้วก็เป็นอันดับที่1ของประเทศไทยดังนั้นปีนี้เป็นวาระแห่งชาติเลยที่จะลด
โอ้
ภาวะการเกิดมะเร็งตับ
ครับผม
นะคะโดยที่จริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเกิดจากไวรัสตับอักเสบบี
อ่า
ซึ่งไวรัสตับอักเสบบีตัวนี้มันร้ายกาจขนาดที่มันเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งตับไปถึง100เท่าอะค่ะ
100 เท่า
ซึ่งสูงสุดเมื่อเทียบกับสาเหตุอื่นๆใช่แล้วค่ะ
<laughs> ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหม100เท่าอาจารย์มีแต่ 777นะ EP ก่อนๆอาจารย์พูดแต่7 ปี 7% อันนี้100 เท่าเลยอาจารย์
ใช่ ค่ะ 100เท่าค่ะ
โอ้โห
แต่ว่ายังไม่พอค่ะคนไทย
ครับ
เปอร์เซ็นต์ของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่มีไวรัสตับอักเสบบีอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเราเป็น
เอา
อา
โอ้ผมเห็นจริงๆในการ
อันนี้
check up แน่นอน
อืม
เราจะตรวจอย่างที่ผมเคยคุยเนาะอาจารย์ก็จะตรวจน้ำตาลเบาหวานนู่นนี่นั่นแล้วเราจะเริ่มติ๊กค่าเอนไซม์ในตับ
ค่ะ อา
ก็ไม่ได้ relate กับการติดเชื้อถูกไหมอาจารย์
ใช่เพราะว่าบางคนมีเชื้ออยู่แต่ว่าณเวลานั้นค่าตับมันไม่ขึ้นค่ะ
ครับ ทีนี้ก็ต้องติ๊กเพิ่มแหละอันนี้ก็ช้อปปิ้งอะติ๊กเพิ่มอาจจะต้องติ๊กอะไร
อืม
HBA
S antigen ค่ะ
HBS N R HBS นู่นนี่อยากให้อาจารย์แนะนำนิดนึงปกติเขาจะต้องตรวจอะไรเพราะว่าบางคนฉีดวัคซีนมาแล้วบางคน
อา อืม อืม อา อา
อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะตรวจแบบไหนดีครับบางคน
ค่ะๆๆอยากก็อยากจะ recommend ว่า
ครับผม
คนไทยจริงๆควรจะตรวจไวรัสอักเสบ B C สักครั้งหนึ่งในชีวิต
อ๋อ
นะคะถ้าในความเสี่ยงของเราaverage
ครับ
risk แล้วก็ป้องกันแล้วนะคะ
ครับ คนทั่วๆไปเนี่ยก็ต้องสักรอบหนึ่ง
อ่าใช่เราก็ส่ง HBs antigen anti HCV อะค่ะ
ครับผม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะเจอไวรัสอักเสบ B ในคนที่เกิดก่อนปี 2535 คือก่อนที่เราจะมีวัคซีน
อ๋อโอเคอันนั้นคือช่วงเวลาที่มีวัคซีน
อาใช่เพราะฉะนั้นคนที่ต้องอายุเยอะนิดหนึ่งอะค่ะที่ควรจะยิ่งควรที่จะได้รับการ
อ่า ผมแหมก็แค่ไม่กี่ปี
<chuckles> ไม่เท่าไรค่ะไม่เท่าไร <chuckles> ไม่เท่าไรค่ะที่จะต้องรับการคัดกรอง
ผมเกิดก่อนไม่เท่าไหร่ โอเคแต่ว่าคือเรามีวัคซีนตั้งแต่ปี35 2535หลังจากนั้นเนี่ยก็คือทุกคนน่าจะได้ตั้งแต่พื้นฐานเด็กน้อยใช่ครับ
ใช่ค่ะ อา ก่อนหน้านั้น เป็นอย่างน้อยค่ะเพราะว่าการติดเชื้อหลักๆเนี่ยมันมีอยู่ด้วยส่วนใหญ่ๆก็คือการที่รับเลือดจากคนอื่นนะคะเลือดสู่เลือดเพศสัมพันธ์
ครับ ครับ รับเลือดมาครับผม ครับ
นะคะแล้วแม่สู่ลูก
ครับอ๋อแม่สู่ลูกเพศสัมพันธ์เข้าใจ
อืม เนาะ
sexologist ก็เข้าทางนิดนึงแหละเรื่องนี้ก็จะเป็นอันที่
เออ
มีผลต่อยาเพรพยาเป๊ปยาป้องกันต่างๆด้วยแล้วก็เรื่องไวรัสเนี่ยแต่ทีนี้แม่สู่ลูกเลยอาจารย์
อา อืม ค่ะใช่
โอ้เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องดูแลก็ต้องถูกไหมครับ
มีการตรวจเพิ่มเติมในการเวลาฝากท้องอะค่ะจะมีการเช็คไวรัสตับอักเสบบีด้วยอืม
อ่า ครับผม อ่า โหอาจารย์ดูไวรัสเนี่ยเอาจริงๆพอหลายๆท่านท่านผู้ชมบอกติดเชื้อไวรัสก็นี่ไง
อืม อืม อืม
ไข้หวัดใหญ่ก็ไม่เห็นเป็นมะเร็งเลย
อาๆๆๆ
แต่ว่าผมเคยเรียนปรึกษานะครับแล้วก็ได้มีอาจารย์มาริสาก็มาคุยเรื่อง
อืม อืม อา
ไวรัส HPV ลักษณะก็คือติดแล้วเป็นแผล
อาใช่ อา
แล้วลามไปเกิดการโหมากมายกลายเป็นมะเร็งได้
อา อาๆๆอา
ติดไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยอาจารย์เป็นมะเร็งตับเลยเหรอ
อา ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าติดเนี่ยมันจะมีแยกเป็นเฉียบพลันซึ่งเขาหายได้ด้วยของตัวเขาเองแต่ส่วน
ครับ อ่า ครับมีภูมิเอาประมาณนี้
มีภูมิเองธรรมชาตินอกจากการได้รับวัคซีนแต่ถ้าเกิดได้มาแล้วแล้วเราสู้ไม่ได้เนี่ยมันจะกลายเป็นเรื้อรังคือเชื้อจะอยู่กับเรามากกว่า 6เดือนขึ้นไป
ครับ อืม เอาใหม่อาจารย์
เออ
ถ้ารับเชื้อมาแต่เรามีภูมิไม่ว่าจะฉีดวัคซีนหรือเราสู้ได้เอง
อาใช่ไม่หายไป
อันนี้เดี๋ยวถ้าหายไป acute
ซึ่งส่วนน้อย
ซึ่งส่วนน้อย
<chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้ารับมาแล้วสู้กันแบบเขาเรียกว่าลบระยะยาวยืดเยื้อเรื้อรัง
ยื้อๆกัน <chuckles>
แล้วมันก็จะค่อยๆเกิน6เดือน
เกิน6 เดือน ปุ๊บเชื้อมันก็จะเข้าไปอยู่ที่ตับเรา
อ๋อ โอ
ตับเราระยะหนึ่งเนี่ย
้
DNA ของไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่กับ DNA กับเนื้อตับเราเลย
ครับ DNA ของไวรัสเข้าไปอยู่ในเนื้อตับ
ใช่ค่ะ
โถชีวิตแป๊บนึงนะเราก็ยอมรับเข้ามัน
เข้าไปเลยค่ะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นการที่พอได้รับเชื้อมาแล้วอยู่กับเราแบบเรื้อรัง
อ๋อ ครับ
มันก็จะอยู่เป็นเพื่อนเราไป
ปวดไหมอาจารย์มีอาการไหม
ไม่ค่ะส่วนใหญ่แล้วอืม
อยู่ดีๆแบบโอ้ย เราได้ไวรัสมาก็ไอจามฮัดเชยนู่นนี่
อืม
HPV แน่นอนเราก็จะตรวจเรา screening เราก็จะตรวจค่อยๆตรวจว่าเอ้ยมีแผลไหมมีอะไรไหมของตับนี่มีอะไรที่แบบมอนิเตอร์หรือดูแลติดตามได้ไหมอาจารย์
อาๆๆอืม อา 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 ช่วงแรกมันไม่มีอาการหรือคนไข้ที่อาจจะเข้าใจคำว่าเป็นพาหะ
อ่า
พาหะคือมีเชื้ออยู่แต่ไม่ก่อโรคจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเชื้อมันรอวันที่จะก่อโรคของมันออกมาเพิ่มจำนวนออกมาทำให้ค่าตับเราขึ้นแล้วเราอักเสบปุ๊บมันจะกลายเป็นผังผืดเป็นแผลเป็น
ครับ อ่าฮะ โอเค อักเสบแล้วเป็นผังผืดไม่ได้เป็นแผลแบบเขาเรียกเป็นแผลเป็นไม่ได้เป็นแผลแบบ
อ่า
HPV ที่แบบถูกไหมเป็นแผลที่อันนี้ไม่ใช่
อาไม่ใช่แต่จะกลายเป็นผังผืด
เป็นผังผืด
เป็นผังผืดเราเป็นผังผืดเยอะๆเรื้อรังก็จะกลายเป็นภาวะตับแข็ง
ครับ อ
แล้วก็ด้วยตัวไวรัสบีเก่งกาจกว่านั้นอีกก็คือไม่ต้องรอให้เป็นตับแข็งแล้วเป็นมะเร็งตับตัวมันเองก็สามารถก่อให้เกิดมะเร็งตับด้วยตัวมันเองได้เลย
ืม อ้าว ไม่ต้องแข็งก็
ใช
เพราะเราจะได้ยินคำว่าตับแข็งก็คือแบบอ่ะดริงก์เยอะดริงก์มานาน
่ นาน
อืม
แล้วค่อยเผลอ
ไวรัสบีนี่เร็วกว่านั้นอีก
เร็วกว่านั้นอีกค่ะคืออยากวันดีคืนดีอยากจะก่อมะเร็งตับขึ้นมาก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราอยากจะป้องกันตรงนี้คือเราต้องคัดกรองกลุ่มเสี่ยง
อืม โอ้ ครับ ใช่อ่าฮะ
ตามอายุ นะคะแล้วก็เมื่อเรามีความเสี่ยงคือเรามีภาวะผังผืดมีตับแข็งระยะเริ่มต้น
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า ครับ
เราก็จะนำไปสู่การคัดกรองมะเร็งตับเพื่อให้ได้อยู่ในระยะที่เร็วที่สุดเพื่อให้รักษาและมีโอกาสหายมากสุด
อืม อ่าโอ้โห
โดยที่ไม่นำไปสู่อัตราการเสียชีวิตที่สูงเหมือนณปัจจุบัน
ครับครับ
อืมใช่
โหจริงๆต้องเรียนว่ามันก็ถือว่ายังมีกระบวนการที่เราจะ
ระหว่างนั้น
ระหว่างนั้นที่ดูแลได้
อ่าใช
ทีนี้
่
อาจารย์ก็เราก็ติ๊กแล้วนะว่าตรวจเลือด
อ่า
ไม่แพงเนาะอาจารย์ไม่ได้แบบไม่ได้แอด
ไม่แพงหลัก 200กว่าบาท
ไม่ได้เออไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่แต่ว่าหลักร้อยอ่ะแหมติ๊กเลือดนิดหน่อยก็
ใช่ค่ะ อืม อ่าใช่ใช่ ค่ะ
ช่วยแล้วอย่างน้อยสกรีนแล้วทีนี้ติ๊กเลือดไปแล้วเคยฉีดวัคซีนป้องกันได้ไหมอาจารย์ช่วยไหม
ใช่ค่ะ อืม อ่า อ๋อดีเลยค่ะก็คือถ้าเราเช็คแล้วว่าเราไม่มีภูมิ
อ่ะไม่มีภูมิไม่มีอะไรแล้วจากฉีดวัคซีน
อ่า เรา ใช่เราควรจะฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วนค่ะเพราะว่า
อ๋อครับผม
เมื่อวันที่เราภูมิขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวปัจจุบันนี้เราสามารถวัดระดับของภูมิเราได้ด้วยนะคะถ้ามันใช่
ใช่ใช่ใช่จะมีบอกเลยว่า 10 100อะไรเงี้ย
ใช่ถ้าเกิดเครื่องมาตรฐานของโรงพยาบาลเนี่ยของเราเนี่ยสามารถที่จะวัดได้ถ้ามากกว่าพันนี่คืออยู่ได้ตลอดชีวิตเลย
ประมาณนี้ ครับ ครับ อ่าถ้าขึ้นแล้วอยู่ได้ตลอดชีวิต
เออ ถ้ามากกว่าพันนะคะ
มากกว่าพันอ๋อโอเค
อืมใช่ค่ะ
โอ
อืม้
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านก็ที่มีแน่นอนเรามีกำลังตรวจแล้วเนี่ยขออนุญาตติ๊กเพิ่มอันนี้หน่อย
เนาะ อืม อ่า ภูมินิดนึง
แล้วพอติ๊กรู้แล้วไม่มีเนี่ย
ต้องรีบฉีดค่ะ
ฉีดหน่อยฉีดนิดนึง
<laughs> ใช
ไม่ได้ขายคอร์สต่อเนื่องอะไรนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆเนาะ
่ <laughs> ไม่ใช่แต่ว่า ป้องกันได้ดีกว่าเรามาติดแล้วเป็นเรื้อรังแล้วเรามีความเสี่ยงแล้ว
อื ม ครับครับอาจารย์
อืมใช่ค่ะ
ก็แน่นอนเหมือนอย่างใน EP ที่อาจารย์หมอสูเนี่ยเขาก็มาแนะนำ
อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนกันก็ฉีด
คล้ายๆกันอ่าป้องกันก่อนได้รับเชื้อ
คล้ายๆกันก็ป้องกันได้ ครับผมทีนี้ในสายแหมสายปาร์ตี้อาจารย์
อืม อ่า
เชื้อเนี่ยเราก็จากหลากหลายรูปแบบถูกไหมอาจารย์อาหารการกินนู่นนี่แล้วก็หลากหลายเชื้อทีนี้โอ้เราไม่แน่ใจพันธุกรรมเรา
อ่าอาจจะ อ่า อืม
แม่สู่ลูกอีกแล้วเราไม่เคยนั่นไปรับจากสายปาร์ตี้ก็ไม่รู้ว่าจากกิจกรรมอื่นๆกิจกรรมทางเพศนั่นนี่อ่ะมัน
อ่า ไม่เคยเช็ค อ่า อ่าใช่
มีความเสี่ยงหมดแหละอาจารย์
ค่ะใช่
กลายเป็นว่าถ้า drink เนี่ย
อืมใช่
มีความเสี่ยงมะเร็งตับอยู่แล้วไหมครับอาจารย์
ใช่ด้วยการดื่มแอลกอฮอล์ด้วยตัวเองเนี่ยค่ะถ้าโดสที่สูงพอแล้วก็
ครับครับ อ่า
มีการดื่มหนักเป็นพักๆ
หลาย standard drink
<laughs> แล้วทำให้เกิดตับอักเสบเป็นพักๆเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งตับได้ 50เท่า
<laughs> ครับ อ่า
น้องๆของไวรัสตับอักเสบบี
ได้ประมาณ10เท่า
ห้าเท่าค่ะ
50เท่าเอาใหม่นะ drink คือ50เท่า
ใช่
ไวรัสบี
100 เท่าแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มา
100เท่าโอ้โห
combine กันมาเจอกันระหว่างนั้นเราไม่รู้เลยว่าเราเป็นไวรัสอักเสบบีแล้วเราก็มีพฤติกรรมการดื่มอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเร่งภาวะมะเร็งตับให้มันมาเร็วขึ้น
ครับ ยังเหมือนเดิม โอ้โห
เพราะว่าเราเจอความเสี่ยงสองอย่าง
จริงๆในปัจจุบันจริงๆผมว่าก็มีความเครียดภาวะทำงานปัจจุบันเนาะ
อืม อ่าใช่
ทุกคนก็จะมีบ้างแหละ
ดื่มได้บ้างดื่มได้บ้างอ่าอ่าอ่า
ดื่มเป็นเรื่องปกติแต่แหมจะมีใคร เป๊ะ1 standard drink ในผู้หญิง2 standard drink ในผู้ชายมัน standard drink นี่คือแบบโอ้ดื่มมาตรฐานนี่มันเป็นอะไรที่จริงๆเอาถ้าพูดตามตรงก็ควรสอนกันตั้งแต่ระดับประถมเลยนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า <chuckles> ใช่ใช่
<laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก
ค่ะ
ทีนี้
อืม
เราก็ลดปัจจัยนี้ได้แหละถ้าเรารู้ว่าเราลดตับถ้าเรารู้ว่าเราติดไวรัสตับอักเสบบีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบเนาะ combine ร่วมกันแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลไม่งั้นก็จะเกิดความเสี่ยงหู
อ่า อ่า อ่าค่ะใช่ ใช่ ใช่ อืม อืม
เป็นหลายสิบเท่าเพื่อเกิดมะเร็งตับได้
คือถ้าเรามี ใช่เพราะว่าถ้าเรามีไวรัสตับอักเสบบีหรือเรามีความเสี่ยง1 2 3อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่มี dose recommend ของแอลกอฮอล์ที่เราสามารถดื่มได้ว่าดื่มเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย
อ่า โอ้โห
แต่มันไม่เหมือนกับคนไข้ที่ไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยเราจะดื่ม
ครับครับ
social drinking ได้ไหมอันเนี้ยมันก็ยังพอได้อย่างที่อาจารย์เรียนบอกว่า
ครับผม
1 standard drink 2 standard drink เนี่ยก็คืออย่างคนไทยอย่างเงี้ยคนผู้ชายก็จริงๆกินได้ก็เบียร์2กระป๋องต่อครั้ง
<laughs> ครับ ผู้ชาย อันนี้คือ
ไม่ควรกินเยอะกว่านี้
อันนี้ไม่เกินโอเค
อ่าใช
อันนี้คือที่หมอแนะนำนะครับ <laughs> ครับผมจะทำตามหมอแนะนำเลยครับผม
่ อ่า1ขวดกลมของเบียร์อืม <chuckles> ห้ามเกินน้ำเบรกไว้ก่อนที่เหลือดื่มน้ำเปล่า
<laughs> ครับผม โอเค ที่เหลือก็ต้องลดหลั่นลงไปทีนี้โอเค
ใช่
ทีนี้พฤติกรรมเราอาจารย์มันก็มีความเสี่ยงแหละ
เออ ค่ะ
สะสมมาตั้งแต่วัยรุ่นแหละไวรัสตับบีไม่ได้ฉีดวัคซีนไม่ได้เคยเช็คอีกพอวันที่มีโอ้ยตรวจแล้วตับอักเสบมี
เออ อืม ค่ะ อ่า
ไวรัสบีติดอีก
อ่า
ดิ้งเราค่อยๆลดลงผมไม่แน่ใจมันจะทันไหมกลายเป็นว่าเราต้องตรวจอะไรไหมอาจารย์เพื่อที่จะได้คัดกรองการเป็นมะเร็งตับเงี้ยครับอาจารย์
อืมใช่ค่ะ
เราควรตรวจประมาณไหนบ้างครับ
ถ้าเป็นไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนไข้กลุ่มเสี่ยงแหละที่จะต้อง
ครับ อ่า
มีการคัดกรองการเกิดมะเร็งตับ
ครับ
ทุก6เดือน
โอ
นะคะเพราะฉะนั้นจะทำในคนไข้ที่เป็นผู้ชายอายุมากกว่า40ปีผู้หญิงมากกว่า50ปีหรือว่ามี
้ ครับ
ครอบครัวในครอบครัวมีคนเป็นมะเร็งตับมาก่อน
อ่าครับ
กลุ่มนี้ค่ะก็คือเมื่อถึงเกณฑ์ปุ๊บเราจะต้องมีการคัดกรองเราคัดกรองด้วย2อย่างค่ะณปัจจุบันที่เป็น recommend ก็คือทำอัลตราซาวด์
ครับ อืมครับผม อัลตราซาวด์
เนี่ยเราจะดูอะไรบ้างดูผังผืดของตับ
ครับ
ว่าเป็นตับแข็งมากน้อยแค่ไหนนะคะอันที่ 2คือมีก้อนหรือยัง
อ่าครับผม อ่าก้อนก็สำคัญก้อนที่มาแบบนะ sizing อะไรเงี้ยก็ต้องดู
ใช่ ใช่ค่ะเราก็อยากจะเห็นก้อนที่มันเล็กนะประมาณเซนนึงไม่เกิน3เซนอันเนี้ยมีโอกาสที่จะรักษาหายได้ดีนะคะ
<chuckles> ที่ ครับผม อ่า อืมครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดอัลตราซาวด์มีความปกติปุ๊บเราจะทำคู่กับ
ครับ
alpha fetoprotein
ก็มี
คือการเจาะเลือดหาค่าบ่งชี้มะเร็งตับ
ครับผม ครับผม
เพราะว่า มันจะ add on sensitivity คือความไวของการ
อืม
detect มะเร็งตับ
อ่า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 
จาก 60% ถึง 70% อีกเพิ่มอีก 18% เนี้ยมันก็จะได้ประมาณ 80% กว่าๆเกือบ 90% แล้ว
ครับผม
ในการที่จะ detect มะเร็งตับในระยะเริ่มต้น
อ๋อที่คุณหมอเขาตรวจเพิ่มเติมกันไอตัว alpha fetoprotein เนี่ยคนก็จะตร่วจอ๋อไม่ใช่แค่ตรวจแค่เอนไซม์อันนี้ตรวจทุก 6เดือนมี GGT ไหมอาจารย์
อ๋อ ใช ค่ะทุก 6 เดือน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ GGT อันนี้เราไม่ได้ใช้ในการคัดกรองของมะเร็ง
อ๋อโอเค
ตับ นะคะจะเป็นกลุ่มที่เป็นการ
ครับผม
follow up เบื้องต้นของตัว ไขมันพอกตับ
อ๋อไขมันพอกตับในที่เราเคยคุยกันไปเนาะคือก็จะมีการตรวจนอกจากผมเคยเจอเนาะเอนไซม์ในตับค่าตับต่างๆก็จะมีนี่แหละ2-3ตัวที่เราก็ตรวจเพิ่มเติม
อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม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  อืม
ก็กลายเป็นว่าอันนี้ต้องทำทุกๆ6เดือน
ทำทุก6 เดือนเมื่อไหร่เรามีความ
ครับ
ผิดปกติที่เราเจอและหรือเราเริ่มสงสัยแล้วเราก็อาจจะนำไปสู่การทำimaging
ครับ
ที่ละเอียดมากขึ้นก็คืออาจจะเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งส่วนใหญ่ก็จะส่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม ครับ โอ
อืม้
ก็ให้อาจารย์เอ็กซเรย์มาช่วยดู
ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้อาจารย์มันจะชอบเจอข่าวร้าย
อืม อืม
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาแล้วหมอ
อืม
พี่หมอเอ็กซเรย์บอกไม่สบายใจเลย
อ่าใช่
เป็นมะเร็งไปแล้ว
อืม
ก็อย่างที่เรียนครับด้วยความที่
อืม
ชิลๆมาก่อนดิ้งแดงดังแล้วก็
อืม ใช่
ไวรัสตับอักเสบบีด้วยพฤติกรรมหลากหลายเนาะก็ติดมาได้เงี้ยก็กลายเป็นว่าเอ้ยเรา
อืม อืม ค่ะ
เป็นมะเร็งตับโหพอได้ยินกันวินิจฉัยแบบนี้เนาะมะเร็งอาจารย์แยกหน่อยได้ไหมครับมีระยะอะไรบ้างต้องดูแลประมาณไหนยังไงครับอาจารย์
อืม อ่า อืม อืม อืมอืมอืมเราเริ่มต้นเลยถ้าเราเป็นมะเร็งตับจากไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยเราจะเริ่มการรักษาไวรัสตับอักเสบบีเลยตั้งแต่ที่เรามีความเสี่ยงหรือเขา
ครับ ครับ อ่าอ่า
มีข้อบ่งชี้ถ้าเรามีตับอักเสบเรื้อรังมาก่อนเนี่ยยาไวรัสบีต้องเข้าแล้ว
ครับครับ ครับ
นะคะอันที่สองพอมาดูที่มะเร็งตับเราจะดูตามระยะของโรค
อ่าครับครับ
ระยะเริ่มต้นนะคะ early เขาเรียกว่า early stage ระยะเริ่มต้นเนี่ย
early อ่าอ่า
ถ้าเกิดก้อนไม่ใหญ่มากประมาณเซนหนึ่ง 3 เซน
อ่าครับครับ
ไม่เกิน3ก้อนหรือว่าขนาดประมาณเดี๋ยวนี้ก็ extend อาจจะ5เซนหรือมากกว่านั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วก็คนไข้ยังฟิตดีอยู่เราเรียก early
อ่าโอเค
แต่ถ้า intermediate คืออันที่2
ครับ
แล้วก็เริ่มขนาดใหญ่ขึ้นแล้วนะส่วน
ผม เคยเจอ ก้อนที่ตับเนี่ยแบบเป็นสิบกว่า <laughs> หลายสิบใหญ่มากโอ้
10 เซนใช่อันเนี้ยค่ะจะเริ่มประมาณ intermediate
ครับครับ
อันที่3ก็คือเราก็จะดูว่ามันไปเข้าไปสู่เส้นเลือดดำใหญ่ที่บริเวณตับหรือยัง
อ่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญ
เริ่ม invasive แล้วก็คือ
ครับ
advanced แล้วมันถ้าเกิดเข้าไปกินเนี่ยเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตับเนี่ยมันเริ่มขาดแล้ว
อื ม
อันนี้เรียกว่า advanced stage แล้วอันสุดท้ายก็คือ
ครับ
metas และ
อืมกระจายไปที่อื่นแล้วอืม
metastasis คือลุกลามกระจายซึ่งมันอาจจะชอบไปที่ปอด
อ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องอาจจะตามไปเช็คปอดด้วย
ืมอาตับไปปอดด้วย อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นก็ประมาณ4ระยะแต่การรักษาตอนนี้คือ
ครับ อืม
มีหลากหลายมากๆเลยแล้วแต่ stage นะคะอาจารย์
ครับ แน่นอนเราถ้าเราตรวจเรารู้ไวรัสเราก็พยายามรักษาไวรัสก่อนแต่ถ้ามัน turn มาเป็นก้อน
อืม อืมใช่ อืม
เราก็ด้วย imaging ด้วยการดูอาจารย์เอาจริงๆผม เวลาเป็นก้อนแล้วเนี่ย
อืม
อาจารย์เจอกระจายไปบ่อยไหมครับแบบเพราะมะเร็งตับเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
อ๋ออืม
มันไม่ได้มาแบบมีอาการ
อืมใช่ค่ะใช่
มันปวดไหมล่ะอาจารย์มันเจ็บมัน
อืมอาๆๆใช่ค่ะใช่คือถ้าเกิดเป็นระยะเริ่มต้น early stage เนี่ยแทบจะไม่มีอาการเลยถ้าเราไม่คัดกรอง
อืดมันอะไรมันก็ไม่ถูกไหมอาจารย์โอ้ ครับ ใช่ไหมอืม
กลุ่มเสี่ยงใช่ค่ะเพราะว่ามันก้อนประมาณเซนหนึ่ง3เซนอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้เกิดอาการปวด
ครับ ใช่ครับอืม
หรือจุกเสียดด้วยซ้ำเมื่อไหร่ที่ก้อนมันไปชิดเส้นเลือดไป กินอุดตันเส้นเลือด
อ๋อ อ่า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 
นั่น อาจจะทำให้เลือดปวดจุกเสียดด้านขวา
อาจะมีอาการบ้าง
ใช่ถ้าเกิดมันเริ่มมีระยะรุนแรงขึ้น
ครับ ครับ
ตับเริ่มไม่ไหว ก็จะเริ่มมีตาเหลืองตัวเหลืองท้องมานท้องบวมขาบวมอันเนี้ยค่ะอ่อนเพลียน้ำหนักลดอันเนี้ยจะเริ่มมาในระยะที่มันกลางๆสู่ท้ายๆใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ เริ่มกลางๆแล้วโอ้โห ครับ
ถ้าเกิดเรา เข้าสู่การคัดกรองในคนไข้กลุ่มเสี่ยงแล้วก็
ครับ
detect ได้ไวเราก็หวังที่จะสามารถหายได้นะคะ
ครับ
ในช่วงระยะแรกๆ
เพราะฉะนั้นจริงๆเราเนาะตรวจไว้เถอะอัลตราซาวด์ตรวจอะไรบางอย่างที่มัน
ถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงเราต้องมาเข้าสู่โปรโตคอล
screening นะอาจารย์มัน ไม่ได้เจ็บด้วยตรวจเจาะเลือดไหนก็ต้องเจาะอยู่แล้วก็เจาะบางอย่างเพิ่มเติม
คัดกรอง
แล้วก็โหถ้าเราปล่อยมันไม่ได้เป็นอาการอะไรชัดเจนอาจารย์พอมัน่
อา ใช
มาแล้วเนี่ยผมเจอแบบมะเร็งที่ค่อนข้าง advance ไป
ใช่ค่ะ
แต่มี keyword ก็คือเรื่องเหลืองอาจารย์
อืม ค่ะ
เหลืองเนี่ยเป็นอีกโรคหนึ่งที่อาจหลายคนจะชอบรู้
เออ
พี่เหลืองแล้วพี่เป็นโรคตับไหมเหลือง
<chuckles> มาชิลๆมาชิลๆเออ
แล้วเป็นมะเร็งตับไหม เหลืองทำไม เนี่ยมีบางคนแบบดูแลผิวพอกขมิ้นไม่ได้หรือไง
เออ เออ
จริงๆเคยดูซีรีส์อาจารย์
ใช่ เออ
เขาบอกว่าเขาเหลือง
เออ
แล้วเขาไปหาหมอ
ค่ะ
อยู่ดีๆหมอบอกว่า
เออ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมวินิจฉัยอะไรแต่ว่าที่แน่ๆนะผมว่าภรรยาคุณกำลังมีชู้
เออ
คนไข้ผู้ชายแล้วโดนหมอบอกแบบนี้อาจารย์
ฮะ เออ What <chuckles> ไม่น่าจะได้นะคะน่าจะโดนคนไข้ <laughs> กรี๊ดออกมา
จะทำแบบนี้ในที่ OPD ไหมอาจารย์ <coughs> ก็ต้องเรียนตามตรงด้วยความเป็นซีรีส์อาจารย์
ค่ะอะฮะ
จริงๆก็เหลืองจริงแต่เหลืองแบบ
เออๆ เหลืองจริง
เหลืองแบบที่ไม่ใช่เหลืองจากมะเร็งตับเหลืองที่ไม่ใช่แบบโรคตับวันนั้นนะวินิจฉัยผลสุดท้ายซีรีส์เขาเฉลยว่าเป็นเหมือนกับทานพวกแครอทฟักทองอะไรเยอะแล้วก็เบต้าแคโรทีนสูงอันนี้เราจะสังเกตตัวเองยังไงอาจารย์เพราะเหลืองเนี่ยผมว่าเราเองไม่ได้ทักตัวเองหรอกเอ้ยเราส่องกระจกเราเหลือง
ๆอา อา อืม อาอา อา อาใช่ อาใช่ๆๆส่วนใหญ่
ต้องมีคนข้างตัวทัก
มีคนทักอืม
ในซีรีส์เขาบอกว่าคนข้างตัวไม่ทักอ่ะ
เออ
ไม่ทักว่าผิวเหลืองใช่
เราก็ไม่ใส่ใจ ค่ะเออ
เขาไม่มีคนใส่ใจจนกระทั่งก็ปล่อยให้เขากินจนเขาเหลืองขนาดนั้นทีนี้ในเหลืองโรคตับเองอาจารย์
อา อา อืมๆ
ตาผิว
อืมอืมๆ
อย่างอื่นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนครับเหลืองในโรคตับเนี่ยครับอาจารย์
อาๆๆเหลืองในโรคตับเนี่ย almost always ก็คือต้องตาเหลืองด้วยอาอาจจะมีปัสสาวะสีเข้มให้เห็นด้วย
ครับ ปัสสาวะเปลี่ยนตาเหลือง
นะคะใช่อันเนี้ยเป็น sign ว่าผิวก็จะเหลืองไปด้วยกันจะตามมาเพราะฉะนั้นมันเป็น sign ของการที่เป็น
ผิว ครับครับ
system ความเหลืองของที่อยู่ภายในหลอดเลือด
ครับครับ
อ่ามากกว่าที่จะจากการที่เรากินอาหารแล้วมีสารเหลืองที่มันจะไปออกตามผิว
อ๋อ ครับครับ
มากกว่าค่ะอืม
อ๋อ ทีนี้เหลืองก็แน่นอนก็เป็นอีกอาการหนึ่งถ้าอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีหลากหลายอาการที่สัมพันธ์กัน
อืม อืม อา
แล้วก็โหเราไม่เคยเช็คตับเช็คอะไรเลยถ้ามีไวรัส
อืม
B ด้วยแอลกอฮอล์อีกเนี่ยโห
อืม
อาการนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เกิดเป็นเหมือนมะเร็งตับได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้อยากให้สังเกตแค่เหลืองนะเพราะมันก็มีหลากหลายอาการแต่ว่า
ใช่ๆ
อยากให้ตรวจก่อนละครับผมมองว่าเรื่องของการตรวจเนี่ยสำคัญมาก
เออ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของแอลกอฮอล์ครับอาจารย์
อะฮะ
อันนี้ผมฟังแล้วก็ยังติดใจนิดนึง ผมรู้สึกว่าผม drink เข้าไปเนี่ย
อืม
ไม่เกินกระเพาะลำไส้เล็กเนี่ยเดี๋ยวก็ย่อยหมดแล้ว อยู่ดีๆไปยุ่งอะไรกับตับผมแล้วผมกินไปบางทีผม
อา
ทานเขาเรียกว่าอะไรดื่มไปนิดหน่อยก็ไปเข้าห้องน้ำผมก็ปัสสาวะออกแล้ว
อา อา อาอาๆค่ะ
มันมีกระบวนการอะไรเหรอครับอยู่ดีๆไปยุ่งอะไรกับตับผมนักหนาเนี่ยแอลกอฮอล์นิดๆหน่อยๆไม่กี่ standard drink ของผมเนี่ย
อืมๆ อ๋อ ค่ะ
<chuckles>
ด้วยคำว่าแอลกอฮอล์เนี่ยแหละค่ะเอทานอลเนี่ยแหละค่ะที่มันทำให้พอเราดูดซึมไปสู่ร่างกายปุ๊บตับทำหน้าที่กำจัดสารพิษของร่างกายเพราะฉะนั้นจะต้องมีเอนไซม์ตัวหนึ่งที่จะ
ครับครับ ครับ
detoxify คือเอาตัวสารพิษที่มีผลต่อตับเนี่ยออกไปแต่ถ้าเรากินมากพอเอนไซม์ตัวนี้มันทำงานไม่ทันไม่เพียงพอ
อืม ครับ อ๋อทำไม่ไหวอืม
ทำไม่ไหวเพราะฉะนั้นตัวสารพิษอันนี้มันถึงจะทำให้ตับเรา อักเสบมากขึ้น
อ๋อ
นะคะเพราะว่าตับเนี่ยเป็นอวัยวะด่านแรกในการกำจัดสารพิษ
ครับครับใช่ใช่
ที่เรากินอืม
อ๋อนอกจากเผาผลาญไขมันยังมายุ่งกับแอลกอฮอล์ที่ผมเพิ่งดื่มไปอีกนะครับอาจารย์
อืม ใช่ ใช
<chuckles> เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละคุมอาหารให้ดีการจัดการกับความเครียดต่างๆก็ไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์อย่างเดียวก็มีหลากหลายกิจกรรม
่มันมีผลต่อตับโดยตรง อืม อ่า อ่าใช่ ออกกำลังกายก็ช่วยนะคะเพิ่มเอนดอร์ฟินเออ
ใช่ไหมครับอาจารย์ <chuckles> โหผมอยู่ในกลุ่มสังคมที่ดีด้วยครับอาจารย์
เออ
ส่วนใหญ่ก็ออกกำลังกายด้วยการยกแก้ว <laughs> ไม่ใช่ยกน้ำหนักยกแก้วนะครับผลสุดท้ายแล้วเนี่ย
<laughs> เป็นการเวทอืม
เราพยายามตั้งใจแล้วอาจารย์ปรับทุกอย่างและดูแลตัวเองได้ดีและถ้าเช็คบ่อยๆก็จะเจอใน
ค่ะ อืม
stage ที่มัน early ก็สามารถจัดการได้ดีอยากให้อาจารย์แนะนำเรื่องของ
อ่า ค่ะ
การ ดูแลรักษาครับอาจารย์ถ้าเราเจอแล้วเนี่ยไม่อยากให้คนไข้เก็บไว้เครียดเอ้ยเราเริ่มเป็นมะเร็งตับในระยะต้นๆเนี่ย
อืม อืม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 
มีวิธีการรักษาประมาณไหนแล้วก็อยากให้อาจารย์
อืมอืม
เสริมนิดนึงครับว่า
อืมอืม
เราควรจะรักษาในช่วงนี้เนาะไม่ควรไปรักษาในช่วงที่มันไปปอดไปที่อื่นแล้วอะไรเงี้ยครับอาจารย์
อาๆ อืม อาโอเคค่ะก็คือที่ถ้าเราเจอที่ประมาณ early stage อะค่ะ
ครับเจอแบบก้อนเล็ก
เราจะใช้ใช่เราจะมีวิธีการก็คือถ้าคนไข้ยังฟิตดี
ๆครับ
เราก็ใช้การผ่าตัด
อ่า
บริเวณก้อนออกนะคะ
แคะขนมครกผมเคยช่วยอาจารย์
ใช่ <chuckles> เหรออาจารย์เคยเข้า
<chuckles> โอ้ นานมากครับ
อ๋อ
เฮปาโตเนี่ยกว่าจะนั่นแหละแคะขนมครก
ใช่ๆเออ
แคะแล้วก็บีดบีดแล้วก็แคะเลือดมันจะซึมๆอ่ะอาจารย์
<chuckles> ใช่ค่ะแต่ก็หวังผลยิวได้ดีมากหรือว่าจะเป็นการRadio
<chuckles> ครับ
frequency ablation ก็คือการให้คลื่นเสียงลงไปทำเผาบริเวณก้อนนะคะโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดออก
อ่า โอ้ครับ อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็เป็นการรักษาใน early stage
อ่าครับสามารถทำได้แค่เอาฟิตแล้วก็
ในคนไข้ที่ฟิต แต่ถ้าคนไข้ไม่ฟิตแต่ว่าก้อนยังเล็กอยู่แต่เราเจอไวเราก็อาจจะพิจารณาถึงขั้น
ครับ
risk เปลี่ยนตับได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนตับพอได้ตับใหม่มาเนี่ยคนไข้ก็จะฟื้นฟู
อ่าก็ liver transplant ครับ
เหมือนคนที่ไม่เคยมีตับแข็งมาก่อนเลย
โอ้อ่าอ่า
ก็คือหวังหายขาดเลยซึ่งอาจจะเป็นการผ่าตัดใหญ่
ครับครับ
risk รอยาวประเทศไทยมี donor น้อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่านิดนึง ครับครับ
ก็แต่ว่าที่ไทยนครินทร์ก็มีการทำ
ใช่แล้วก็มีกระบวนการก็มีเรียกว่ากระบวนการนี้เนาะมีบริการนี้ที่แน่นอนสำหรับใครที่เคยเริ่มจริงๆผมว่าหลายท่านนะรู้เรื่องการปลูกถ่ายไตที่ลาว
ใช่ค่ะ อืม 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 อ่า
ปลูกถ่ายตับหรือตับอ่อนก็สามารถทำได้ที่ไทยนครินทร์เนาะอาจารย์
อ่า อาใช่ค่ะอันเนี้ยเราหวังผลเลยที่โอกาส
ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
cure rate ก็คือหาย
ครับอื
70%ที่5 ปี
ม อ่าโอ้โห
ก็เยอะนะคะเยอะสำหรับมะเร็งตับนะสำหรับมะเร็งทั่วไปเออ
เยอะครับเยอะมะเร็งตับนะอาจารย์ คือชื่อว่าเป็นมะเร็งเนี่ยโอ้โหน่ากลัวหมดแหละ 70%ที่5
ใช่ค่ะ
ปีเลย
ใช่โอกาสหายเลย
โอ้ครับครับ
หายเลยเพราะฉะนั้นโอกาสหายสูงกว่า
โอเคเพราะฉะนั้นก็ต้อง
สูงกว่าเนาะ
early แล้วก็รีบๆมา
ใช่ค่ะใช่
ค้นหาวิธีการปรึกษาคุณหมอ
แต่ถ้าเกิดมันก้อนมันใหญ่กว่านั้นเกินกว่า
นะครับผม
early stage อะค่ะ intermediate stage เราก็ยังมีวิธีการคือฉีดเคมีไปที่ก้อน
ครับ อันนี้เป็นการจำเพาะ
โดยการ ใช่จำเพาะโดยที่อุดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตับ
ครับ
เฉพาะมะเร็งตับ โดยที่ไม่เป็น
อุดหลอดเลือดไปปุ๊บอุด ปุ๊บมันก็จะไม่มี supply
ใช่มะเร็งตับตรงนั้นก็ฝ่อไป
มันก็เหี่ยว
ส่วนอื่นก็ยังทำงานอยู่
อ๋อ ครับครับ
อันเนี้ยจริงๆเราก็เป็นการที่รักษา เป็นหวังผลประคับประคองแต่ว่าสามารถยืดชีวิตของคนไข้ได้ดีเลยค่ะ
ครับครับ โอ้ย
เพราะฉะนั้นยืดได้เป็นหลักครึ่งปีปีหนึ่งเลย
ครับครับ ก็มีนวัตกรรมต่างๆที่จะเข้ามาช่วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
โอ้ยดีมากเลยครับก็อยากได้ความรู้หลากหลายมากๆแล้วก็แน่นอนในเรื่องของสิ่งที่จะทำให้คนไข้เนี่ยชื่นใจ
ในของเรา อืมอืม อืม อืม
ไหนๆก็มีโอกาสเจอตรวจและทำท
อืมุอืม
กวิธีการต่างๆและถ้า
อ่า
เป็นจริงๆวินิจฉัยจริงๆเนี่ยก็มีกระบวนการต่างๆที่รองรับแล้วก็ดูแลเขา
ใช่ เรามีทีมดูแลแล้วก็ยังมีเรื่องของตัวที่ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะทำ
ครับ
TAC ได้ก็อาจจะมีเรื่องของ RT
ครับผม
ที่เรามีทีมดูแลอยู่
ครับครับ
แล้วก็เรื่องของการที่ถ้าเกิดรับการรักษาอื่นๆไม่ไหวอาจจะไปสู่การกินยา
อ่า
มุ่งเป้าอันนี้ก็ได้อยู่ค่ะ
ครับผม ก็มีหลากหลายแหละแล้วก็
หลากหลายมากๆมากๆ
ทำให้เรียกว่าคุณภาพชีวิตเขาดีมากขึ้นยืดอายุไปได้เนาะเพราะตับจริงๆก็เป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นจริงๆก็อยากให้สุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งตับนะครับแล้วก็เป็นโอ้กำลังเรียกว่าต้องหาทางออกเนี่ยอาจารย์อยากให้กำลังใจอะไรหรือว่าอยากฝากอะไรถึงพวกเขามั้งครับ
อืม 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 ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในคนไข้ที่ตอนนี้อยู่ในกระบวนการการรักษาของมะเร็งตับซึ่งก็ถึงแม้จะมีภาวะแทรกซ้อนในบางเฟสของการรักษาแต่ก็เราหวังผลที่เพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับคนไข้โดยที่สามารถที่จะ
ครับผม ครับ ครับ
ให้ญาติได้มีโอกาสที่จะได้แบบใช้ชีวิตที่
ดูแลกัน
มี ได้ดูแลการมีความสุขร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็ส่วนใครที่ยังโชคดียังไม่ได้นำไปสู่ภาวะมะเร็งตับตอนนี้ก็อยากให้เข้าสู่กระบวนการที่ตรวจ
ครับ ครับ
check up ก่อนถ้าในคนไข้ว่าเรากลุ่มเสี่ยงไหม
ใช่ใช่
ถ้าเรากลุ่มเสี่ยงปุ๊บก็เข้าสู่การคัดกรอง
ครับ
ก็คือ มีการตรวจติดตาม
ครับครับทุกๆ6 เดือน
รักษาปัจจัยเสี่ยงทุก6เดือนนะคะแล้วก็ปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง
ครับ ครับก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะคุณภาพตับของเราเนี่ย
อืม อืม ใช่
ทำให้เรื่องของสุขภาพเนี่ยเรา
อืม
สามารถดำรงชีวิตได้เนาะแล้วก็เรียกว่าเป็นทุกๆคนเนี่ยมี
เออ
โกมีเป้าหมายในชีวิตอยู่แล้วสามารถดำเนินไปได้โดยที่ไม่ได้ต้องมานั่งพะวงอันนั้นเรื่องกินอันนี้เรื่องอ้วนในเรื่องอะไรก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ประพิมพันธ์มากนะครับสวัสดีครับ
อืม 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับใครนะครับที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับมะเร็งตับทั้งหมดนะครับจากที่ได้ข้อมูลจากอาจารย์ไปแล้วเนี่ยสามารถคอมเมนต์หรือสอบถามพวกเรานะครับมาได้เลยนะครับพวกเรายินดีตอบทุกคำถามเลยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะมีตับที่แข็งแรงมีสุขภาพที่แข็งแรงไปด้วยกันครับแล้วพบกันใน EP ถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ